อุปกรณ์พร้อมคนพร้อมนะครับ ดู โอ้ นี่นะครับ วันนี้ ไปกินหมูกระทะในป่านะครับ อันนี้ ไปนอนห้วยบกนะครับผม ห้วยบกสถานเดียว ลองไปตีหน้าดินนะครับ รถพร้อมคนพร้อมเนาะ โอ้ดู ไปกัน3 คนนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ขณะนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับกำลัง ลอง นั่งนะครับทิชชู่ดูนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ นั่งกินหมูกระทะเสร็จแล้วก็มานั่งทิชชู่ ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับเมื่อกี้ก็ยืดไปหลายที คิดว่าน่าจะเป็นปลาเล็กนะฮะ ก็ยังไม่ได้สักตัวนะครับหน้าดินก็ ยังไม่ดึงนะหน้าดิน แต่ว่าตรงนี้เมื่อเช้า มีหลุดนะครับมีหลุด ตัวใหญ่นะครับ คืนนี้จะนอนที่นี่นะครับห้วยบกนะครับจะอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ใครสนใจก็ตามมานะครับอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับ ทักทายยามเช้านะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยบกบรรยากาศดีดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี คนมาตกปลานะครับ แพ ก็ คนนอน นะครับ ตรงนี้ก็นอนนะครับ ของเรานอนเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เงียบ ปกติดีเนี่ยปลาไม่กิน เมื่อคืนโดนฝน แต่ก็เย็นสบายนะครับเพราะเรามีเต็นท์ บรรยากาศยามเช้านะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยบก เมื่อคืนก็กินหมูกระทะกัน
那我可以别会太过的哟。
Ngaˬ biˇ laˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ maˇ g'a k'o ma, ngaˬ maˇ chiꞈ la le. Yaꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ngaˬ biˇ paˍ kaꞈ laˬ mehˍ le, co paˆ kaꞈ. Aˬ miˉ kaꞈ chaw peh jaˇ ve taˇ hkuiˇ gaˬ leh k'oꞈ e peuˬ la le. Teˇ hkui k'awꞈ laˬ la co paˆ kaꞈ, chaw nu paˆ chaw maˇ mehˍ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ le, บรรยากาศ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ chiꞈ mehˍ. Maˇ te naˉ shuˍ le. Anˇ htaˇ teˇ hk'aˇ shu ngaˬ lonˉ g'a leh, g'a g'awˬ leh mvuhˇ kaꞈ k'awꞈ k'aˉ leh chiꞈ tawˆ e ce le. Teˇ hk'aw hk'e te cawˇ leh naˉ, daꞈ le diˇ ceh oˉ k'oˍ naˍ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Ngaˬ biˇ chehˇ ve, ngaˬ biˇ chehˇ. ครับ บรรยากาศดี แต่ปลาไม่กินนะครับ ก็ต้องลองดู